เหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับผมซื้อมาหลายพันบาทเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง Saranrom Official นะครับก็คลิปนี้เจอกันในช่อง Saranrom Official นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับผมซื้อมาหลักพันนะครับไม่ได้โม้นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันเลยนะครับก็ หลักๆเลยนะครับผมจะเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับแบบที่ ตามคลิปเลยนะครับรายการที่ผมรับซื้อผมจะมีคำอธิบายมีตัวอย่างเหรียญให้ดูในคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับเผื่อว่า หลายๆท่านยังไม่เคยเห็นเหรียญแบบนี้นะครับดูกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลามาเริ่มคลิปมาก็ให้ดูเลยนะครับเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับเหรียญนี้ซื้อมา สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ <laughs> หลายๆท่านบอกเอ้ยโม้หรือเปล่าโม้หรือเปล่าไม่ได้โม้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหายากนะครับอ่ะดูกันเลยนะครับเหรียญสิบบาทด้านหน้าแบบนี้นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าภูมิพลอดุลยเดชนะครับตัวอักษรรัชกาลที่เก้านะครับเดี๋ยวดูว่าทำไมถึงแพงนะครับ ด้านหัวนะครับ นี่นะครับ <laughs> เหรียญนี้มีด้านหัวสองด้านนะครับผม ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเหรียญ Error Coin หรือว่าเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ เอ็ม ที โอ ก็คือเป็นเหรียญที่แบบ มีการแบบ สั่งทำเป็นพิเศษ นะครับหรือเปล่าแต่ก็คือไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับถ้าใครมีลักษณะของเหรียญที่เป็นหัวสองด้านแบบนี้นะครับก็มีราคาเล่นกันหลักพันถึงหลักหมื่นนะครับอันนี้ก็คือมาให้ข้อมูลแล้วกันนะครับสำหรับสำหรับคลิปเหรียญนี้นะครับอ่าเดี๋ยวดูเหรียญเปรียบเทียบแล้วกันนะครับอ่ามัน อธิบายด้วยคลิปได้ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวขออธิบายอีกนิดนึงนะครับเหรียญปกตินี่นะครับ จะมีด้านหัว นะครับมีด้านหัวแล้วก็จะมีด้านก้อยนะครับอันนี้คือเหรียญที่ปกติเหรียญนี้ไม่ปกตินะครับ <laughs> ไม่ปกติแล้วก็แพงด้วยนะครับ มีด้านหัวสองด้านนะครับผมเคยเห็นลงขายอยู่นะครับใน ในกลุ่มซื้อขายที่เคยเห็นอ่ะ มันจะมีหัวหัวแล้วก็ก้อยก้อยนะครับส่วนเหรียญก้อยก้อยอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นปีสามเจ็ดนะครับหรือว่าใครมีเหรียญสิบบาทปีสามเจ็ดเยอะๆลองสังเกตดูแล้วกันนะครับอาจจะเจอก้อยๆในปีสามเจ็ด ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นหัวหัวนะครับ บอกไม่ได้ว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเป็นหัวทั้งสองด้านนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญปีลึกนะครับ น่าจะเป็นปีสามกว่านะครับเพราะว่าดูจาก ดูจากไส้นะครับขอบจะไม่ยกสูงเท่าไหร่นะครับก็ก็ น่าจะเป็นปีสามกว่านะครับ นี่นะครับก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับอันนี้ก็คือมารีวิวเหรียญด้วยแล้วก็มาทำคลิปลงช่อง สลานลม Official สักหน่อยนะครับเพราะว่า ไปเน้นลงคลิปช่องหลักแล้วก็เพจจะเยอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับแบบนี้มีราคานะครับเล่นกันหลักพันถึงหลักหมื่น นี่นะครับก็ลองดูนะครับ นี่หัวหัวนะครับหายากมากอยากได้มานานแล้วนะครับวันนี้ได้มาแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ